เริ่มยัง อันนี้เป็นเจ้าของรถ อันนี้คันนี้เนี่ยเป็นเวฟหนึ่งสองห้าไอปาวานสองพันสิบเก้า เครื่องเดิม แล้วก็ ถ้าพูดง่ายๆคือมีท่ออย่างเดียวเนี่ยมาดูสภาพรถมีท่ออย่างเดียว แต่คันเนี้ยผมจูนเป็นไฟล์เทพนะ จูนสด real time แล้วก็ใช้สเต็ปเทพเลย สเต็ปนี้เนี่ยไม่รู้นะว่าร้านอื่นหรือที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้ แต่คันเนี้ยเดิมๆอย่างเดียว เดิมๆเลยเครื่องเดิมทุกอย่างเลย แต่ว่ามีท่ออย่างเดียว มาดูว่ารถเดิมสามารถทำได้ตามที่สั่งไหม คันนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมียกยิง เอส พันนะ ก็คือเวลายกคันเร่งเนี่ยมีแบบรอบตัดรอบตัดยกยิง เอ็กซ์ พัน แล้วก็ ตัดรัวเนี่ยไฟออกท่อด้วย แล้วก็เดินหอบเดินหอบได้ประมาณสัก สองพัน กว่า เพราะว่ารถไม่ได้ยิงคลัตช์ ก็ประมาณนี้มาฟังเสียงดูนะ พร้อมยัง ดูหน้าเจ้าของนี่ สตาร์ทสตาร์ทยากนิดนึงนะ เพราะว่าตั้งเป็น พี พี เอส สูงนิดนึง มาฟังเสียงเดินหอบก่อน คือท่อเนี่ยมันเป็นท่อผ่าแบบแบบผ่านุ่มไง ไม่ได้ว่าแบบผ่าตะแกรงผ่าอะไร ถ้าตะแกรงเสียงจะโหดนะ แต่เนี่ยเป็นแบบสเต็ปผ่านุ่มหน่อย อ่ะเดี๋ยว ก็ได้ฟังเสียงมา หอบ สองพันห้า เอา สองพันห้า พอกลัวจะขี่ไม่ได้ สามพัน อ่ะขี่ไม่ได้แน่ ก็กลัวว่าจะเพราะรถไม่ได้มีคลัตช์ไง อันนี้มันทำหลายอย่างนะ มันไล่ล้อไล่ระบบไล่อะไรพวกนี้ด้วย ทำลูกถ้วยแผงคออะไรด้วย เพื่อพอรถมันแรงมันขี่ไม่ได้ เสียงหอบใช้ได้นะ เดี๋ยวมาเอาไฟออกจากท่อหน่อย มาลองเองเนี่ยเป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ทำคลิป ถ้าจะเอาไฟออกจากท่อเนี่ยทำอย่างนี้ ถ้าจะเอาไฟออกท่อเนี่ยก็คือปิดอย่างนี้เลยนะปิดปิดกดอย่างนี้เลย กระแทกทีเดียวแล้วปล่อยกระแทกทีเดียวแล้วมาลองดู อ่าถ้าจะเอาไฟจากท่อแต่ถ้าจะ ตัดรัวตัดรัวแล้วยิงไฟตลอดอ่ะแค่เลย อ่าลองกดแค่เลยลองกดแค่เลย เป็นไงพอใจยัง มาดูหน้าหน่อยเป็นไงบ้าง เป็นไงทีมงานเป็นไงบ้างพอใจไหม สะใจไหม เดี๋ยวลองลองดูไหมนี่มานี่มา อ่าลองดูได้เป็นไง ของจริงของจริงของจริง เป็นไง เห็นเห็นไฟไหมเห็นไฟไหม เอาใจยังไอ้ที่หอบเป็นไงบ้าง ขี่ได้หรือเปล่าวะนะ พอใจแล้วนะหลังจากนี้ไม่มีแล้วนะ อันนี้ save ให้แล้วนะอันนี้คือรอบตัดอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าแหละไม่เกินหมื่นหนึ่งเพราะว่าพอดูแล้วถ้าเกิดว่าตั้งไปหมื่นกว่ารับรองไม่เกินไม่เกินเดือนหนึ่งพังแน่นอนเพราะว่าไม่เชื่อว่าน้องน่าจะเอาไปโชว์แหละ ไหม save ให้เรียบร้อยแล้วกลัวพัง เพราะไม่งั้นพังแน่
ตอนนั้น รถไม่ได้เป็นทางตรงเป็นโค้งเป็นอะไรไงเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่
เอาเป็นบางด่าน
ความเร็วไม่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 ได้ใส่เยอะแต่ว่าเน้น
ไม่ไม่ค่อยได้ใช้
เขารู้ว่าน้องเขาน่าจะเน้นโชว์
แต่ว่าถ้าวิ่งก็น่าจะวิ่งอยู่นะแต่ว่า
วิ่งครับวิ่งครับว่ามันจูนให้อยู่แต่ว่า
ถ้าเคย test ไหม
อะไรนะ
ถ้าทำแบบนี้แล้วถ้าเคย test test ความเร็ว
ถ้า ถ้าถ้าผมเปิดจริงๆก็ไม่ต่ำกว่าร้อย
เป็นร้อย
เกินอยู่แล้วครับเกินแต่ว่า ไอ้ที่ผมล็อกไว้ก็คือจะเน้นโชว์เป็นหลัก มาดูมาดูใกล้ๆเลยมา
เห็นแล้ว
เห็นใช่ไหม
ใช่
พอแล้ว อ่ะพอยัง พอแล้วนะโอเค ขอบคุณมากใครใครสนใจก็สามารถ มาทำได้นะ อันนี้เป็นท่อใบเดียวนะครับก็สามารถทำสเต็ปนี้ได้ นะค่าทำพันห้าหวานเจี๊ยบ
พี่ไปด้วยไม่แล้วตอนนั้นพี่คุณเราไปคนเดียว